มาครับ แมตช์ request วันนี้นะครับ เป็นแมตช์ที่สานต่อมาจากการก่อกวนครั้งที่แล้วนะครับ ดรูแม็กอินไตร์ครับ ออกมาก่อกวน Roman Reigns นะฮะ ก็เลยเกิดแมตช์นี้ขึ้นครับ เอา เดี๋ยวผมลืมเอากระเป๋าออกจากดรูแม็กอินไตร์ครับ นี่ถือกระเป๋ามาด้วย โอ้โห เจ้าของกระเป๋ายังไม่พ้นคืนเลยพี่ แหม ลืมเอาออกครับ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ดรูแม็กอินไตร์ครับ ผู้ก่อกวนครั้งที่แล้วนะ เจอกับและเรารับบทเป็น Roman Reigns ครับ อันนี้เป็นเวอร์ชั่นที่ไม่ใช่หัวหน้าเผ่านะฮะ เป็นเวอร์ชั่น Big Dog
Roman Reigns says he has a spear for anyone who gets in his way.
เอาแล้วก็เป็นเจ้าของแชมป์ตั้งแต่ตอนไหนวะเนี่ย อ๋อ แต่เป็นเข็มขัดเส้นเก่านะครับ แหม เกมนี้ผมตั้งอะไรไปเรื่อย แชมป์ wwe ครับ ไม่จุดพลุเลย เจอกันใน Clash at the Castle
Despite
ปล้ำกันแบบ Hell in a Cell นะครับ นรกในกรงเหล็ก มา
This is an absolutely incredible scene here.
เริ่มปล้ำ ครับ
This matchup brings total annihilation
กรรมการชาลส์โรบินสัน ถีบหน้าเลย สกัดไว้ก่อน
everywhere. Well, this is a dangerous situation that goes far beyond defeating your opponent.
อ่ะ ต่อยเอ้า โดนปัดอีกครับ
This form of combat brings
โดนเวียง อัด turnbuckle
irreparable harm. The goal should be just to make it out alive.
เอาจับ belly to belly อัดแล้วก็ belly to belly suplex
Belly to belly.
โอ้โห เฮ้ย มันสวนรัวๆเลยครับ
Isolating the arm.
เอา ถีบอกอีกกระทืบ
Uh, grabbing the arms and just rapid stops.
อืม
Stomping every single part of his body.
กระทืบ อก รัวๆครับ
Oh, man, that's like death by a thousand cuts.
ลากคอขึ้นมา จัดการเหวี่ยงตกเวที เฮ้ย ได้สวนนิดได้
And now the most dangerous area inside the cell.
ได้สู้ นิดเดียวเอง ลากคอขึ้นมาครับ เหวี่ยงทิ้งไปฝั่งโน้น อ่ะ ลากคอขึ้นมาอย่างเชื่องช้า อ้าว หลบได้ สวนมั่ง
Face staves off the attack.
ไป เอาโดน jawbreaker ครับ
Competitors.
เฮ้ย เอาเรื่องนะ เอาเรื่องนะ เอาเหวี่ยงไปอีก เหวี่ยงไม่ทันไรล้มแล้ว อ่ะ ลากคอ Roman Reigns ขึ้นมา อัปเปอร์คัต
Cut connects.
เอาเหวี่ยงไปฝั่งนู้นอีก เฮ้ย
Goodness.
เหวี่ยงไปเหวี่ยงมา เอาไงแน่ อ่ะ ลากคอขึ้นมาครับ นี่เจอ jawbreaker คืน ไป เหวี่ยงไปบ้างครับ เอาอาวุธ อาวุธ ค้อนมา
Equalizer here.
ค้อนปอน
Sledgehammer many times before, and it has never been a pretty sight.
อ่ะโต๊ะ เฮ้ยอย่ามายุ่ง เอาโต๊ะขึ้นไป เอาโดนต่อยอีก
Guys, I don't think there will be any place settings.
โดน อัปเปอร์คัตอีกรอบหนึ่ง เซ เซ
This match grinded him down a little. Yeah, and that can be a building block for McIntyre to build upon.
ทำอะไรอีก จับ เหวี่ยงอัดกับ กรงครับฝั่งนี้ อานี่เจอ
What was coming there?
ศอกเอ้ามุมกล้อง โอ้โหลืมปรับ ไปเหวี่ยงอัดกับกรงฝั่งนี้ เออ
No clue what he hopes to find down there. Oh boy, come on, not the chair.
ไปขึ้นครับ
And this match will head back to the ring.
เก้าอี้ มา ตามขึ้นมา ตี เน้นๆเอาหลบได้ครับ
Into the chair. Gets out of there in a hurry.
ดูไม่กินได ขึ้นอีก ตี
Oh, every successive move is putting their opponent in a dicey situation.
เอา ดิ้นหลุดครับ clothesline หลบได้เจอศอก อ่ะ combat move ครับ
Here comes the big dog.
สี่เหลี่ยม มาอีกปุ่มหนึ่ง
Roman Reigns building momentum and fighting back.
เสริมแรง
That's what
clothesline
strong.
เรียบร้อย อ่ะ Superman Punch ทำงาน นี่ ฝนหมัดรอ Superman Punch หลบได้ครับ
Roman Reigns setting up.
ดูเป็นไงจะ headbutt เจอ uppercut เอา โหโดนศอกอีก
Quick exchange of counters there.
เฮ้ย สวนกันไปสวนกันมา จับ suplex ครับ
Delivered suplex. He's got him down.
เอากด เลย
Is this it?
ยัง
Shoulders up. He is definitely struggling to keep him down at this point.
แน่ แลก กันมันเมื่อกี้ โอ้โห โดนต่อยครับ อ่ะบล็อกได้ ทุ่มครับ
He finds a counter to McIntyre there.
ทุ่มทุ่มโต๊ะมากระแทก
What a sick thud from that table.
ไปมัน reverse signature เราเมื่อกี้
He's got a plan for that table, and it does not involve a dinner party.
เอาเอา จับไม่โดน เอาจับ ไม่โดนอีก
Great presence of mind by McIntyre.
โอ้โห เหวี่ยงอัดกับโต๊ะครับ มา เจอศอก
And Reigns reverses.
แหมจะเล่นงานเหรอ นี่อัปเปอร์คัต
Oh, my Lord!
ค้อนมา ค้อนดิพี่ เออ หยิบค้อนครับ เอากระทุ้งไม่โดนอีก เอาโดนแย่งค้อนไป กระทุ้งครับ อือหือ
The hammer dropped.
มันแม่นนะ
Literally.
โอ้โห กระแทก
Something might be broken.
อ่ะหลบได้ครับ วิ่งเข้าไปถีบ
One wicked attack after another.
หน้าเลย เฮ้ย ไม่ธรรมดาละ ดูแม็กอินไตเอาเรื่องครับ
Now on the outside, right by those cell walls.
มาเก้าอี้มา เอาดูแม็กอินไตก็ ไป
He grabbed the chair.
เอาอาวุธมาเหมือน กัน
Now would be a good time to run.
ถังครับถัง
Coming back into the ring, back to the action.
เอาเราขึ้น เชือก เอาโดนต่อย โยนทิ้ง ดูแม็กอินไต
Competitors leave the confines of the ring.
ไปเอาอีกครับ
I can already feel the sting of the K O's taking
อาดาบเคนโด มาเจอค้อนนี่กระทุ้ง
I care for it.
ขอกระทุ้ง บ้าง
Like John Henry swinging a hammer like that.
กระทุ้งครับ
And the damage is just going to keep on
อืม โยนใส่
if you can't find the defense for this.
ไป
So many dangerous attacks, one after the other, making it difficult to regain.
เวียง อัด turnbuckle ไปเวียงครับ เฮ้ย ไม่ยอม
He's one step ahead there.
กระแทกไม่ ได้เจอเข่า
And he goes into the ring.
โอ้โห เอาโดนถีบหน้าเต็มเต็ม
From McIntyre.
big boot
He's starting to struggle here. Yeah, McIntyre putting as much power as he can
ลากคอขึ้นมา จับ เหวี่ยงอัดกระโต๊ะครับ
behind his offense.
เอาไม่ได้แม่จะทำถ้าไม่ตาย อืม อัปเปอร์คัต
Taking it to the trachea.
แหม มัน
Reigns and McIntyre have dropped bombs on each other and somehow are both still alive in this one.
จังหวะมันดี ครับเอาเวียง reverse มากระแทก
But neither one is going to be the one to slow down first.
ไป เวียง อัด turnbuckle ลากคอมาครับ เอาโดนศอกอีก ศอก กระแทก
Thwarts the move by throwing an elbow into the midsection.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาเวียงมาแล้ว
Looks like
เอา โดนเลยครับเรียบร้อย
setting up for a suplex.
Finish things off.
จับ เอ้ย กดไม่ทัน suplex ใส่โต๊ะ โอ้โห กูเอามา เองแท้ๆ
Straight through the heart of the table.
Shoulders down.
เอากดเลย เฮ้ย หนึ่ง สองแหม
Kicks out.
เมื่อกี้มันโดนแล้วมันไม่ยอมยกว่ะ เอาเรื่อง เอาเรื่อง ดูไม่ได้ไม่ธรรมดาครับ วันนี้ปั้มที่บ้านเกิดด้วย เอาจับขึ้น
Guys, I can't think of a worse place for him to be right now.
นั่งครับ เอา เฮ้ย เฮ้ย อย่าบอกนะว่า
Oh, look at this. Up to the top rope. This is gonna be nasty.
Avalanche White Noise ครับ
Way above.
เฮ้ย Signature เรียบร้อยเลย
It's white noise.
โอ้โห
Drew's competition knows he's in the deep waters now, and McIntyre is the king's shark.
กดไหม ไม่กดนะฮะ โอ้โหโดนเก้าอี้ตี
Bang!
อีก
He is daring his opponent to face him with the steel chair.
เฮ้ย โรมันเรนสู้ไม่ได้เหรอวะเนี่ย
Oh, man. Boom.
โดนครับ อื้อหือ จะ ติดตัน
Any one of these attacks could cause irreparable damage, but I don't think you can come back from this.
โอ้ย โดนทุบอีก เฮ้ยสู้ หน่อย เอารอจังหวะ Claymore ชัวร์ สาม สอง หนึ่ง วิ่งมา นี่จะ Claymore ใช่ไหม ไป เอาถีบไม่โดน โอ้โห โดนตบอีกครับ
Big dog.
Yeah, somehow McIntyre is overpowering Reigns.
โดนต่อย เฮ้ย นี่เจอศอกครับ ศอกวิ่งเข้าไป spear
Spear big dog.
อืม
Reigns got all of it.
เป็นไง กดครับ
The cover.
หนึ่ง สอง
And the kick out.
ยังครับ
The Scottish Warrior refusing to lay down his sword just yet.
เฮ้ย มันเอาเรื่องนะ
But you have to think that took a lot out of him.
โอ้โห
And Reigns absolutely can't believe it, but he cannot let that slow him down.
มันมัน วิ่งเข้าไปสี่ ศอก ศอกตาม ขอ spear อีกทีครับ มา ตั้งท่า
Reigns measuring his man.
หอนแล้ว spear
Impact.
Drew with cause for concern.
กด
Makes a cover.
หนึ่ง สอง สาม เรียบร้อยครับโอ้โห
Got it. A career-changing win
เกือบแพ้นะเมื่อกี้
inside Hell in a Cell.
ชนะง่ายๆครับ ผู้ชนะคือ Roman Reigns ครับ วันนี้ถอดร่างหัวหน้าเผ่าออกนะฮะ ล้างแค้นการก่อกวนสำเร็จครับ
The head of the table standing tall.
ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลัง
McIntyre put up quite the fight, but he should have known better than to step to Roman Reigns.
ใจให้ผมด้วยแล้วกันนะฮะเจอกัน ใหม่แมตช์หน้านะครับ สำหรับวัน นี้สวัสดี ครับ
Drew is not the type to back down, but neither is Roman. What a